สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาเข้าไป
สวัสดีนะคะไทยนิยมคำสวยแม่สวยสกลนครนะคะ
เอาเข้าไป
วันนี้คุณแม่พาเที่ยวนะคะ วัดถ้ำผาแด่นนะคะซึ่งเป็นวัดที่เรียงชื่อ สถานที่แหล่งท่องเที่ยวของเราชาวจังหวัดสกลนครนะคะ ถ้า FC ท่านใดมาคุณแม่จะพามาเที่ยว มาวัดนี้เนี่ย ไม่ต้องกังวลว่าอยากกลับนะคะ ท่านต้องอยู่1 วันเลยนะคะ มีร้านกาแฟ มีอาหารญี่ปุ่นให้ทานด้วยนะคะ
อืมบอก
มาที่วัดถ้ำผาแด่นก็จะได้
<laughs>
ทานอาหารญี่ปุ่นนะคะ อาหารญี่ปุ่นวันนี้คุณแม่อร่อยมากเลยอาหารญี่ปุ่นนะคะ ก็คือมาม่าหมูสับนะคะ มาม่าหมูสับเป็นอาหารญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะอร่อยมาก
เอาเข้าไปเอาเข้าไป <laughs> ขนมจีน
อร่อยมาก อันนี้อาหารญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีอาหารจีน มีอาหารจีนด้วยนะ
เกาลัดเนาะ
อาหารจีน
เกาลัด
น้องเล็ก น้องเล็ก น้องเล็กอาหารญี่ปุ่นแล้วก็มีอาหารจีนด้วย เกาลัด อาหารจีน อาหารจีนด้วยแล้วก็ มีอาหารญี่ปุ่นด้วย
<laughs> กาแฟโอ้กาแฟ
มีกาแฟด้วยมีน้องเล็กนะคะ น้องเล็กนะคะบรรยากาศดีมากเลย
ชาเย็น
เอา ขอเชิญชวน FC นะคะ มานะคะคุณแม่จะพาเที่ยวทั้งวันเลย พาเที่ยวทั้งวันเลยนะคะวัดถ้ำผาแด่นแล้วก็ไปต่อนครพนมไปต่อมุกดาหารนะ มาอีสานไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนนะคะ มาเที่ยวทานอาหารญี่ปุ่นกัน สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ก็จะมีบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ให้เรานั่งกินนะคะอาหารญี่ปุ่นท่ามกลางเมฆหมอกนะคะ ที่สดสวยนะคะ
อืมภูเขา
เมฆหมอกที่สดสวยในภูเขา
มีแม่น้ำเนาะ
ไม่นึกไม่ฝันว่าในภูเขานี่จะมีอาหารญี่ปุ่นให้เราทานนะคะ
อืม
อาหารญี่ปุ่นให้เราทานอร่อยมาก
ครับญี่ปุ่นความอร่อย
ยอดอร่อยมากเลยนะคะ
นี่สวยมากเนาะ
บรรยากาศวิวสวยมาก
นี่ภูเขาเนาะภูเขาสูงสูง
อยากเชิญชวนนะคะคุยกันจริงๆจังๆ FC ต้องแวะมา ต้องตั้งใจมาเที่ยวคุณแม่กับคุณพ่อจะพาเที่ยวนะพ่อเนาะ
อืม
แล้วเราก็เตรียมอาหารญี่ปุ่นมา อาหารจีนมาแล้วก็นั่งกินกันอร่อยที่สุดเลย เรียนเชิญเรียนเชิญนะคะอยากฝากเรียนเชิญด้วยนะคะ กราบขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ